วันนี้ผมมีสินค้ามาแนะนำกันนะครับผมนะ วันนี้ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้เลยนี่เป็นอของทางยี่ห้อ Nux นะครับผมนะ ตัวนี้ก็จะเป็น แอมปลั๊กนะครับผมนะ เป็นกีตาร์แอมปลั๊กนั่นเองนะนี่ นะรุ่น จี พี หนึ่ง นะครับผมนะ ก็เจ้าตัวนี้มันคืออะไรนะครับผมนะ ก็เจ้าตัวนี้ก็คือ อ่าเป็นอุปกรณ์นะครับผมนะเอาไว้แบบสำหรับซ้อมกีตาร์คนเดียวนะครับผมนะแบบผ่าน headphone หรือหูฟังของเรานั่นเองนะครับผมนะ แบบว่า ใครที่อยากเล่นกีตาร์ไฟฟ้าหรือแบบไม่อยากเสียงดังอย่างนี้นะครับผมก็ขอแนะนำเป็นเจ้าตัวนี้เลยนะนี่ หรือว่าเสียบหูฟังซ้อมเล่นฟังคนเดียวได้เลยนะครับผมนะไม่รบกวนข้างบ้านด้วยนะครับผมนะก็เจ้าตัวนี้นะครับผมนะก็จะ การใช้งานก็จะใช้ง่ายนะครับผมนะก็จะ เจ้าตัวนี้นะครับผมแล้วก็ไปเสียบที่ตัวกีตาร์เลยนะครับผมแล้วก็จะต้องใส่ถ่านสองก้อนนะครับผมนะนี่ถ่านขนาดนี้เลยนะสองก้อนถ่าน สาม เอ สองก้อนนะครับ แล้วก็จะมีปรับอยู่ด้านข้างนะครับผมนะนี่ ก็จะมีเอ่อเลเวลนะครับผมแล้วก็โทนแล้วก็ gain นะครับผมนะสามารถปรับเสียงแตกครับปรับเสียงแตกได้นะคือจะแตกมากแตกน้อยเราก็ปรับเอาได้เลยนะก็จะมีช่อง phone นะครับผมนะแล้วก็ช่อง aux นะครับผมช่อง aux นี่คือก็สามารถต่อลำโพงใหญ่ก็ได้ แล้วก็ phone นะครับผมคือเอาไว้ช่องไว้เสียบหูฟังนั่นเองนะครับผมนะก็ใช้งานง่ายนะครับผมนะก็ไม่ยุ่งยากนะครับผมนะนี่ ก็เหมาะสำหรับคนที่อยู่ในคอนโดนะครับผมนะนี่ก็ ใช้ได้เลยนะครับผมนะก็เจ้าตัวนี้นะครับผมนะอยู่ที่ราคาเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมนะ โอเคนะครับผมนะท่านไหนสนใจก็สามารถ inbox กันเข้ามาได้เลยนะครับผมนะ หรือท่านใดสะดวกก็สามารถนะครับเดินทางมาซื้อกันได้ที่ร้านได้เลยนะครับผมนะทางร้านเราก็จะมี สองสาขานะครับผมนะก็เลือกสาขาที่ใกล้บ้านท่านได้เลยนะครับผมนะนะครับผมนะวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ